สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันนะคะ พามาดูเป็นรถครอบครัวนะคะ เอส ยู วี พี พี วี กันบ้างนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER เครื่อง สองจุดแปด ตัว V T R D โฟร์ Wheel Gear Auto นะคะ คุณลูกค้าราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัว Black Roof นะคะ คุณลูกค้า คันนี้บอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มแล้วก็หล่อมากๆนะคะ สีขาวเดิมโรงงานคันนี้นะ เดี๋ยวดูไล่ดูด้านข้างกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแม็กแต่งของ ที อาร์ ดี เขามาเลยนะคะ คันนี้ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าแม็กก็สวยมากๆนะคะ เป็นตัวหลังคาดำนะคะ อ่า นี่ กระจกมองข้างสีดำนะคะ มือเปิดโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไล่รอบคันให้ลูกค้าดูก่อนเนาะ ด้านหลังนะคะนี่ Sigma โฟร์ เครื่อง สองจุดแปด พร้อมกล้องมองหลังและชุดแต่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่าจะปังแค่ไหน นี่ ว้าว สวยมากนะคะ คุณลูกค้า เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนัง สีดำแดงนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอ DVD นะคะ ไมล์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ เครดิตดีใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าต้องการรถอยู่ก็อย่าลืมติดต่อจันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ ส่วนคันนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้น สนใจต้องรีบจับรีบจองกันเลยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ